สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหนูๆทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม เก้าสิบเก้า Night นะครับผม หรือ เก้าสิบเก้าคืนในป่าสุดอันตรายสะพรึงกลัวด้วยนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพาทุกคนหาของนะครับผมตกเบ็ดหาของกันนะครับผมด้วยการลงไปตกใต้น้ำนะครับผมอ่าที่อยู่ของเจ้าราชากบนะครับผมของอะไรเอ่ยนั่นก็คือของที่อัปเดตมาใหม่ครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าชุดเกราะติดพิษหรือไม่ก็เจ้าลูกดอกติดพิษนะครับผมที่ยิงได้สามนัดนะแล้วก็หอกติดพิษหรือไม่ก็รองเท้ากบนะครับผมเราหากันยังไงนะครับผมคลิปนี้มีคำตอบนะครับผมก่อนอื่นหมดเลยนะครับผมที่ถ้าผมอยากจะลงไปนะถ้าน้องๆทุกคนหรือทุกคนอยากจะลงไปในใต้ล่างตรงเนี้ยใต้ล่างอ่านไอ้น้ำบางบนอ่ะที่มันหมุนติ้วๆเหมือนพายุอ่ะก็ต้องหากุญแจก่อนนะครับผมกุญแจสามารถหาได้จากบ่อตกปลานะครับผมแต่ว่าบ่อตกปลาเนี่ยมันจะต้องขึ้นสัญลักษณ์เป็นลูกกุญแจสีเขียวนะครับผมอันนี้คือผม ตกให้เลเวลผมมันขึ้นก่อนนะครับผม โอเคน้ำมันหายไปแล้วไปโอเคเรามาตามหาบ่อที่ผมว่ากันอันนี้คือไม่มีเนี่ยเนี่ยไม่มีไม่มีครับผมไม่มีกบสีฟ้านี่ก็น่าจะมีนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมขอยิงมันครับผมจัดการมันเผื่อมันอาจจะ drop นะครับผมกุญแจกุญแจกบสีทอง drop ไหม drop ไหมอันนั้นไง drop ครับผม drop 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 เรียบร้อยครับผม drop มาให้ผมละ โอเคมาต้องการกุญแจประมาณแปดเล่มนะครับผมไม่ใช่แปดเล่มไว้แปดแปดดอกแปดดอกเออพูดผิดนะครับผมกุญแจประมาณแปดดอกนะครับผมเราจะมาตบกันเราจะมาตกปลาหากันเลยทำไมผมชอบพูดคำว่าตบตบตบนะ <laughs> ติดปากแล้วเนี่ย ไอ้น้องเขาเจอนี่ไงเจอด้วยน้องเขาเจอด้วยนี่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 ครับผมนี่เนี่ยมันจะขึ้นสัญลักษณ์อย่างนี้นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยให้ดูครับผมโอ้โหน้องเขาเจอเยอะมาก เนี่ยดูนะ ว่าผมจะได้ไหม ไม่ได้ครับผมได้ปลาได้ปลาแทนถ้าบางคนโชคดีนะครับผมหย่อนเบ็ดลงไปเนี่ยติดดึงขึ้นมาก็ได้กุญแจเลยก็มีนะครับผมแต่รอบนี้ดูเหมือนว่าผมจะซวยแล้วแหละคือน่าจะได้ยากอยู่นะ โอ้ได้เศษเหล็กมาแทนอะไม่ได้ป่ะรอบนี้ทำไมได้ได้ยากจังเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอเก็บกุญแจตรงนี้เอามาใส่ก่อนแล้วกัน โอเคตรงนี้ขอทำพิธีก่อนโอมระมะลึกกึกกึยชกดึงกึงดุยโอเคเรียบร้อย ไล่ลำละโอเคเหลือที่เหลือก็ประมาณสามดอกนะครับผมทั้งหมดมีประมาณแปดดอกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับผมไปอ่ะเช้าแล้วโอเค มาตกกันต่อครับผมน้องเขาได้ยังโอ้ยน้องเขาได้แล้วอ่ะรอบนี้จะตกยากอยู่นะทำไมบ่อตรงนี้มันตกยากจังเลยเนี่ย โอ้ได้แต่ปลาได้สักทีดิ โอ้ ได้แต่เศษเหล็กได้เศษเหล็กอ่ะกุญแจไม่ได้สักทีอ่ะเราอยากได้อะไรก็เหมือนจะได้ยากอยู่นะ <laughs> ไม่ได้ดั่งใจเลยอ่ะ ไหนได้เศษเหล็กสองแล้วจะให้สักทีไหมเนี่ยกุญแจฮะ โอ้นี่ไงได้แล้วโอ้ทุกคนนี่ไงกว่าจะได้มาแสนยากลำบากแสนเข็ญเหลือเกินอ่าโอเคน้องเขาได้แล้ว ดูดิจะได้ไหม นี่ไงได้แล้วทุกคน <laughs> โอเคน่าจะครบแล้วนะเดี๋ยวกลับบ้านไปก่อนครับผมตอนนี้เราได้กุญแจครบแล้วน่าจะได้แล้วนะเดี๋ยวต้องไปดูตรงบ่อกบก่อนอะ นี่ไงครับผมหนึ่งสองสามสี่ครบแล้วนะไปครับผมมาเราจะมุ่งหน้าไปตรงนี้กันครับผมเนี่ยตรงวังบุญน้ำกบนะครับผมตรงนี้ โอเคมาครับผมทำไปดีครับผมโอมมาเลยกะกุยสกดึงกะดุยอะไรกะกุยได้แล้วครับผมโอเคเปิดเรียบร้อยแล้วครับผมตรงบ่อกบตรงนั้นครับผมมีของดีมีมีของดีพิเศษอยู่ครับผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงตรงกระดานไม้ตรงนี้เนี่ยเขาระบุอยู่นะครับผมว่ามีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมดูตรงนี้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่มันบอกคือโอกาสที่มันจะ drop ตรงบ่อน้ำตรงนี้นะครับผมจัดการเจ้าพวกนี้กัน โอ้ยไม่โดนอ่ะแล้วก็ปืนมีนัดเดียวด้วยโอเคน้องเลตตี้เขาจัดการน้องเลตตี้โหดอยู่แล้วอ่าเดี๋ยวพี่รอให้เดี๋ยวพี่รอให้ โอ้ยเจ็บว่ะอีไหนเจ็บเหมือนกันนี้ โอ้ยจะตุยแล้วเนี่ยผมก็ตีแรงเหมือนกันนี่หว่าเจ้าพ่อมาแล้วเจ้าพ่อมาแล้ว เดี๋ยวพี่รอให้เดี๋ยวพี่รอให้ <laughs> เฮ้ยแล้วพี่ขึ้นตัวมาได้ด้วยอ่ะเออดูดิเออเจ๋งอ่ะโอ้พี่เป็นนายมันพี่เป็นนายมันพี่เป็นนายมันโอเคมันติดบั๊กว่ะทุกคนดีเลย เอ้า <laughs> ดูดิเฮ้ยมันติดบั๊กมันติดบั๊กน้องน้องน้องจัดการเลยน้องเออเดี๋ยวพี่ยืนอยู่บนหลังมันอย่างนี้เดี๋ยวพี่เป็นนายมันว่ะ ผมมันยืนนิ่งเฉย เรียบร้อยครับผมลุยแล้วตอนนี้ เดี๋ยวพี่มาดูกบตรงนี้ว่ามันมันจะเชื่องเหมือนเหมือนราชากบไหม เอาสรุปคือพี่พี่ขึ้นได้ป่ะ <laughs> เออเจ๋งอะ <laughs> โอเคครับผมก็สิ้นสุดไปแล้วนะตอนนี้เรามาเปิดหีบกันครับผม น้องเขาจัดการไปเรียบร้อยแล้ว รองเท้ากบอ่ะพี่ได้ชุดหนามเอาไหมล่ะโอเคขอบคุณน้องมากโอเคนี่ครับผมนี่ครับผมได้แล้วแต่คือคลิปนี้ผมไม่ได้จะมาเปิดหีบครับผมคือเรารู้กันอยู่แล้วแต่ถ้าว่าเราอยากได้มากกว่านั้นทำไงครับผมก็นี่ครับผมมาตบตรงนี้กันเลยครับผมตรงนี้เขาอธิบายอยู่นะครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้บ่อน้ำตรงนี้ครับผมเนี่ยตรงนี้ครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีโอกาสที่มันจะ drop นะครับผม สามเปอร์เซ็นต์ หอกติดพิษนะครับผมเนี่ย poison spear สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชุดเกราะที่ผมสวมอยู่ก็ก็คือชุดเกราะหนามติดพิษนะครับผมเนี่ยเนี่ยมีโอกาส drop อยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าเราตกปลาอยู่ตรงนี้ตรงบ่อตรงนี้นะมีโอกาสอยู่แล้วก็เนี่ยมีกระสุนลูกดอกอาบยาพิษครับผมเนี่ยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รองเท้าที่ผมสวมอยู่ก็คือรองเท้ากบครับผมเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากการที่เราตกปลาอยู่ตรงนี้โอกาสน้อยมากนะที่จะติดครับผมแต่ที่ติดบ่อยเลยก็คือเนี่ยเนี่ยเนี่ย poison spear คือหอกติดพิษครับผมอันนี้คือได้บ่อยมากนะครับผมมาดูดีว่าผมจะใช้เวลานานไหมในการตกเอาของวิเศษนะครับผม นี่ไงน้องเขาได้แล้วเห็นไหมเนี่ยเออเจ๋งมากเลยน้องน้องเขาตกได้แล้วเนี่ยน้องเขาตกได้แล้วโอเคมาเดี๋ยวลองพี่ตกดูไปได้โอกาส drop มันน้อยครับผมแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองอะคือยากมากเลยนะไม่ใช่แบบง่ายๆนะพี่ได้แต่ปลาเห็นไหมโอ้โหไม่ได้สักทีเฮ้ยนี่ไงได้แล้วทุกคนโอ้โหนี่ไงนี่ไงทุกคนนี่ไงนี่ไงนี่ไงสุดท้ายก็ได้ครับผมนี่ครับผมผมได้แล้วผมได้แล้วสุดยอดมากเฮ้ยหอกติดพิษว่ะนี่ไงได้แล้วเจ๋งมากเลยโอเคครับผมก็ในที่สุดผมก็สามารถตกปลานะครับผมแล้วก็ได้หอกติดพิษมาด้วยนะครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมตกอยู่ตรงบ่อตรงนี้นะครับผมแต่สุดท้ายผมก็ได้หอกติดพิษมาด้วยนะครับผมและถ้าคุณนะครับผมอยากจะลองหาไอเทมนะครับผมสามารถทำตามได้นะครับผมเนี่ยเราต้องมีเบ็ดตกปลานะครับผมมีเบ็ดตกปลานะครับผมมาตกตรงนี้ได้เลยนะครับผมคุณก็จะได้แบบผมนะครับผมคุณก็จะได้แบบผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้าชุดเกราะหนามติดพิษตรงนี้แล้วก็รองเท้ากบนะครับผมหรือหอกติดพิษตรงนี้หรือไม่ก็เจ้าปืนนะครับผมปืนที่แบบยิงได้สามนัดที่ติดพิษน่ะแต่ผมยังตกไม่ได้นะน้องน้องที่เล่นกับผมอ่ะคือเขาสามารถตกได้นะครับผมคือถ้าผมจะตกนะคือมันต้องใช้เวลาเยอะ <laughs> ตอนดีกว่าโอเคครับผมและนี่ก็คือวิธีการตกเบ็ดนะครับผมหาของนะครับผมยังไงก็ถ้าหากว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจำเจกันด้วยนะครับผมสามารถเอาทริคนี้ไปใช้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่ครับ